ผู้นำจริงๆแล้วเนี่ย การคิดไปข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วผมก็จะบอกทุกคนว่าที่เราคุยกันอยู่วันนี้มันเป็นแค่ as is management team มันต้องถามหา next ตลอดเวลา อะไรคืออนาคตของพวกเรา
Decoding the Great and Enduring Wisdom from thirty Leaders วสิษฐ แต้ไพสิฐพงษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ เครือเบทาโกร
สวัสดีค่ะคุณวสิษฐต้องขอบคุณมากเลยที่อนุญาตให้เรามาสัมภาษณ์ท่านวันนี้ ขออนุญาตเรียนถามว่ากว่าจะมาเป็น ซี อี โอ และ President ของกลุ่มธุรกิจเบทาโกร คุณวสิษฐได้มีประสบการณ์หรือวิธีการพัฒนาตัวเองมาถึงระดับนี้อย่างไรคะ
ก็สิ่งแรกเลยเนี่ยก็ โชคดีนิดนึงว่า หลังจากจบปริญญาโทจากต่างประเทศมาแล้วเนี่ย มาเข้าที่เบทาโกรเนี่ยก็ ทางคุณพ่อเองเนี่ยก็เป็น founder ที่สำคัญของเบทาโกรก็มี assignment อันแรกเลยก็คือว่า ให้ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็เลยได้มีโอกาสไปอยู่ในหลาย ๆ แผนกในบริษัท trading ถ้าย้อนกลับมาเนี่ยตลอด สามสิบ ปีเนี่ยผมว่า ความโชคดีอันหนึ่งก็คือว่า เราได้มีโอกาสเนี่ย ทำงานหลาย ๆ โปรเจกต์จุดหักเหอีกอันหนึ่งคือว่าออกจากเครือไปช่วงหนึ่งนะครับ ไปช่วยเป็นเลขารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ก็เลยได้มีโอกาสเดินทางเห็นเห็นประเทศมากขึ้นเห็นโลกมากขึ้น พอกลับมาก็โชคดีอีกว่า ตอนนั้นทางเครือเองก็มีโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำธุรกิจทางด้าน การก่อสร้างสำนักงานใหญ่ก็เป็นธุรกิจ real estate พอจบจากธุรกิจ real estate ก็กลับเข้ามาทำงานในเครือก็มาพัฒนาเรื่องการตลาดต่อ มาพัฒนาเรื่องการสร้างแบรนด์ เรื่องการจัดจำหน่ายเรื่องต่างๆคือว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่อง business acumen ผมว่าพื้นฐานทางด้าน วัฒนธรรมหรือองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่ที่อยู่ในองค์กรเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อพี่ชายผม ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเก่าๆที่อยู่ก่อนหน้าเราเนี่ย เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการ ยึดกับหลักการที่เราเรียกว่าคุณธรรม ในการทำธุรกิจ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ คุณพ่อเนี่ยมีคำพูดที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคือว่า ความถูกต้องเนี่ยต้องมาก่อนกำไร
ในฐานะที่เราเป็นผู้นำธุรกิจและด้านอาหารนะคะของประเทศไทย ย่อมมีความท้าทายและสิ่งที่เราคาดไม่ถึงตลอดเวลา คุณวสิษฐมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่เป็น challenge ต่างๆเหล่านั้นอย่างไรคะ
ถ้ามองลึกๆเนี่ยพื้นฐานเลยผมคิดว่า เราเป็นคนที่รู้สึกว่า มี passion กับเรื่องที่เราสนใจอ่ะคราวนี้ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นความเป็นตัวตนของผมจริงๆว่าผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะชอบทำธุรกิจ มากๆนะครับเป็นพิเศษ เราไปโรงงานเราไปคุยกับคน หรือว่าเราไปทำธุรกิจกับคู่ค้าหรือต่างๆ มันจะมี passion กับเรื่องนี้มาก passion เนี่ยมันทำมาให้เรารู้สึกว่าเรา proactive เหมือนกับว่าคิดกับมันตลอดเวลา แต่ผมคิดว่าผู้นำจริงๆแล้วเนี่ย การคิดไปข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ผมจะใช้คำว่า what next ตลอดเวลา แล้วผมก็จะบอกทุกคนว่าวันนี้ที่เราคุยกันอยู่วันนี้ มันเป็นแค่ปัจจุบันนะครับ แต่ management หรือว่า leader หรือว่า คนที่เป็น management team ของผมเนี่ย มันต้องถามหา next ตลอดเวลา อะไรคืออนาคตของพวกเรา ผมจะบอกทุกคนว่าไอ้สถานะทางการเงินกับบัญชี มันเป็นอดีตไปหมดแล้ว เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่การที่คุณจะเห็นโอกาสของงบกำไรขาดทุนของเดือนถัดไป หรือปีหนึ่งถัดไปเนี่ยมันเป็นอนาคตหมดนะ ซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่เราเองเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ย มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดมากที่สุด นั่นคือ role ของพวกเราในการ execute นะครับ แต่เราจะ execute ได้เนี่ยเราต้อง allocate resource ขององค์กรเราเนี่ยเพื่อไปรองรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ เราไม่ใช่พูดเรื่องการขยายการผลิตหรือการลงทุน แต่เราพูดว่าเราต้องรองรับเพื่อสร้าง capability ใหม่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเองผมถึงรู้สึกว่า หลักคิดของ การที่เรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะเราต้องเอาสิ่งที่การมองไปข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวตั้งตลอดเวลา เราไม่สามารถที่จะเอาอดีตเป็นตัวตั้ง
เราประทับใจในเบทาโกรที่เป็นองค์กรให้เน้นเรื่องคุณธรรม และให้ความสำคัญกับความยั่งยืน คุณวสิษฐคิดว่าวิธีการสร้างองค์กรที่ให้มีความยั่งยืนเนี่ยต้องทำอย่างไร
ธุรกิจตัวนี้ มันจะประกอบด้วยโรงงานประกอบด้วย การจัดส่งประกอบด้วย Product อะไรก็ได้นะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันไม่มีคนมา run มัน เพราะฉะนั้นเอง human capability เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ผมก็จะย้ำไปว่าการทำเรื่องของ people excellence เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คราวนี้คำถามก็คือว่า มนุษย์เนี่ยมันไม่มีวันอยู่ไปชั่วกัปชั่วกัลป์อยู่แล้ว มันก็ต้องมีตัวตายตัวแทน นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการสร้าง successor เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ journey ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้สั้นๆ ก็คือว่าเราเริ่มที่ ประมาณสัก ห้า ปีที่แล้วที่เรา change เรื่องระบบ อี อาร์ พี ของเรา มาเป็นเรียกว่า world class เลยก็คือ เอส เอ พี นะครับ ซึ่ง เอส เอ พี เนี่ยมันก็เป็น foundation หรือว่า อี อาร์ พี ใหม่ให้เราเนี่ยสามารถเดินก้าวไปสู่ step ถัดๆไปของคำว่า Digital Transformation เนี่ยได้มากขึ้น แต่ Roadmap เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้คือว่าเราต้องมีคนมา run มันมาสร้างมัน แล้วก็มีตัวช่วยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาต่างที่จะมาช่วยกันเนี่ย เพราะฉะนั้นยังไงตัว people transformation เนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจ ในการที่จะทำให้คำว่า transformation เนี่ยมัน success นะครับเพราะฉะนั้นเองปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเราก็มีความท้าทายมากๆนะครับในการที่จะ recruit คนที่เป็น generation ใหม่ๆ แต่ที่สำคัญคือว่าเราจะทำให้ตั้งแต่ยอดพีระมิดขององค์กรเนี่ยตั้งแต่ผมลงไปถึง management ถึง middle management เนี่ยเขาเข้าใจสิ่งนี้มันต้องอาศัยความยากเย็นในการที่จะต้องสื่อสารเยอะมาก
และคุณวสิษฐมองว่าผู้นำรุ่นต่อไปเนี่ยเขามีความท้าทายอย่างไร และเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรองรับกับสิ่งที่ไม่แน่นอน
ผมก็เชื่อว่าเราก็ต้องหา way นะครับในการที่เราจะมี value proposition ของเราต่อ stakeholder ของเรา มันเป็นเรื่องที่เราต้องมองหาตลอดเวลานะครับอย่าไปถามหาเฉพาะสินค้าเราดี ลูกค้ามี loyalty มันอาจจะไม่พอ แต่ที่สำคัญก็คือว่า turbulence มันจะมากขึ้น คนในองค์กรต้องปรับตัวเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเองผมก็เชื่อว่าหน้าที่ของ management หรือตัวผมเองเนี่ยก็ต้องตอกย้ำให้คนในองค์กรเนี่ยได้รับการสื่อสารตลอดเวลา ต้องกระตือรือร้นในการที่จะมองหาการเปลี่ยนแปลงให้องค์กรของเราตลอดเวลา อีกอันหนึ่งก็คือว่าวันนี้เราต้องทำให้คนของเราเนี่ยที่เป็นหลาย ๆ พันคนหมื่นคนเนี่ยนะครับเขามี passion คล้าย ๆ เรา แน่นอนว่าเบทาโกรเองเนี่ยเราก็ shift หรือเราพูดเรื่องของ purpose purpose ขององค์กรกับ belief ขององค์กรเนี่ยมากขึ้นแล้วพูดซ้ำๆนะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ คุณวสิษฐขออนุญาตเรียนถามนะคะว่า legacy หรือ leadership legacy ของคุณวสิษฐจะเป็นอะไรคะ
คือผมคิดว่าองค์กรมันคงอยู่ไปอีกยาวนะครับ แต่เราเองเราก็เชื่อว่าเราต้องพยายามคิดอะไรในเชิงที่เราต้องส่งมอบ ผมก็ไม่ได้เป็น professional management ที่มาจากข้างนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะเดียวกันผมก็มีหมวกที่เป็น family ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราเตรียมตัวให้คนในองค์กรของเราเนี่ยรับไม้ต่อได้เนี่ย ผมก็ต้อง respect ไอ้ way of thinking ของเขาอะคือแน่นอนที่สุดอะเขาไม่จำเป็นต้องเหมือนผม ความคิดของผมอาจจะถูกในช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นความคิดที่ถูกเสมอไปในเวลาถัดๆไป
วันนี้เราได้ข้อคิดจากคุณวสิษฐ แต้ไพสิฐพงษ์ ซี อี โอ และ President ของเครือเบทาโกร ท่านบอกเราว่าถ้าเราต้องการสร้างองค์กรที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน สิ่งแรกผู้นำเองต้องมี passion กับธุรกิจที่ตัวเองทำ มีความสุขในการทำงานทุกวัน ทำให้เรา proactive ที่จะมองไปข้างหน้าคิดถึงอนาคตตลอดเวลา และพร้อมที่จะสร้าง capability ขององค์กร ให้รองรับกับอนาคต และผู้นำก็ต้อง communicate passion ของตัวเอง และสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มี passion ตัวเดียวกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้นำต้องนำด้วยคุณธรรม จึงสามารถที่จะนำองค์กรสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน